คุณผู้ชมครับผมมีความชื่นชอบในสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามากเลยนะครับและเนื่องจากมันมีราคาที่สูงมากครับคุณผู้ชมผมก็เลยมาจัดหาอะไหล่เพื่อสร้างมันขึ้นมาเองครับและนี่คือแบบที่ผมได้เขียนไว้ครับคุณผู้ชมผมจะใช้เหล็กกล่องกาวาไนท์ทำเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าซึ่งมีความยาวหนึ่งเมตรครับคุณผู้ชมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านี้ต่างประเทศขายกันอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับคุณผู้ชมและคลิปนี้จะเป็นการถ่ายทำที่ยากอาจจะไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะครับแต่พยายามจะให้คุณผู้ชมรู้ว่าเราใช้อะไรอะไรบ้างนะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะทำด้วยนะครับคุณผู้ชมสเก็ตบอร์ดตามท้องตลาดจะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่หมื่น บาทแต่ผมลงทุนสร้างเองด้วยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับคุณผู้ชมมันก็ยังสูงอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ผมอยากเล่นมากๆครับเผื่อคุณผู้ชมอยากดูผมก็เลยนำมาทำคลิปด้วยเลยครับคุณผู้ชมผมพ่นสีดำเพื่อกันสนิมและให้มันสวยงามด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์อะไหล่ที่เราจะต้องใช้กันนะครับคุณผู้ชมเราใช้ล้อขนาดแปดนิ้วสี่ล้อด้วยกันครับและใช้มอเตอร์ brushless ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เค วี แกนหมุนขนาดที่แปดมิลครับรวมถึงชุดบังคับควบคุมจะเป็นระบบไกปืนแบบไร้สายครับคุณผู้ชมเพจยึดแกนล้อผมจะใช้ทั้งหมดสองชุดครับรวมไปถึงสายพานมอเตอร์และมูเล่สายพานด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องหาทีละชิ้นก็ได้นะครับผมทำไว้ให้เป็นชุดพร้อมสร้างเลยนะครับคุณผู้ชมกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของผมได้เลยนะครับคุณผู้ชมจะได้ทั้งชุดพร้อมติดตั้งแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมความเร็วในการวิ่งตามสเปคที่เขาเขียนบอกไว้คือความเร็วที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสามารถใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สามสิบหก โวลต์ครับคุณผู้ชมและสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลครับส่วนน้ำหนักตัวของผมอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมระบบการเลี้ยวของล้อหน้าแค่เราเอียงแผ่นกระดานไปซ้ายหรือขวามันก็จะทำการเลี้ยวตามได้เลยครับคุณผู้ชมทีนี้เราจะมาทำพื้นไม้กระดานกันนะครับผมใช้แผ่นไม้อัดยางพาราเกรด เอ ครับคุณผู้ชมซึ่งมันมีความแข็งแรงพอเหมาะและตัดง่ายด้วยครับรวมไปถึงมันยังสามารถกันน้ำได้ด้วยครับคุณผู้ชมตัดออกมาให้มันเป็นรูปทรงของสเก็ตบอร์ดครับจากนั้นเราก็ทำการขันยึดน็อตแผ่นไม้เข้าด้วยกันครับผมใช้น็อตเกลียวหัวสว่านธรรมดาในการขันยึดครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วเราก็จะได้สเก็ตบอร์ดที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับทีนี้เราจะติดตั้งตัวกันลื่นไปที่แผ่นไม้กระดานครับคุณผู้ชมเพื่อกันลื่นเวลาเราเหยียบนะครับผมก็เลยใช้แผ่นกระดาษทรายขัดไม้ธรรมดาครับคุณผู้ชมนำมันมาทากาวแล้วติดไปบนแผ่นไม้เลยครับแล้วมันสามารถกันลื่นได้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนต่อไปผมจะทำการแพ็คแบตเตอรี่ขนาด สามสิบหก โวลต์ครับผมใช้ บี เอ็ม เอส สามสิบหก โวลต์ สิบ เซลล์ขนาด สามสิบห้า แอมป์ใช้งานครับคุณผู้ชมต่อยังไงมาดูกันครับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนขนาดความจุ เก้าพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงถ้าผมนำมาต่อขนานกันสามก้อนมันก็จะสามารถเพิ่มกระแสและสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บประจุไปอีกครับคุณผู้ชมแต่แรงดันก็ยังคงอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์ครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งชุดแล้วนำมันทั้งสองมาต่ออนุกรมกันเราก็จะได้แรงดันเพิ่มขึ้นเป็น หก โวลต์โดยประมาณครับรวมถึงพื้นที่เก็บประจุก็เพิ่มขึ้นไปด้วยครับคุณผู้ชมแต่ผมต้องการแรงดันที่ สามสิบหก โวลต์ใช้งานผมก็เลยนำมาอนุกรมกันในลักษณะนี้ครับผมจะต่อแบตเตอรี่แบบ สิบ เซลล์ใช้งานแต่ละเซลล์ผมจะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด หก ก้อนครับนั่นก็หมายถึงผมจะต้องใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด หกสิบ ก้อนในการติดตั้งครับคุณผู้ชมตามสเปคถ้าเราต่อเสร็จแล้วเราจะได้แรงดันที่ สามสิบหก โวลต์ใช้งานแต่แรงดันที่เราได้จริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ โวลต์ครับส่วนการชาร์จแบตเตอรี่เราจะใช้อะแดปเตอร์ขนาด สี่สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ในการชาร์จครับคุณผู้ชมซึ่งใช้เวลาชาร์จประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดแอมป์ของอะแดปเตอร์ชาร์จแบตด้วยครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็ได้แบตเตอรี่ขนาด สามสิบหก โวลต์มาใช้งานแล้วนะครับเรามาทดลองกับสเก็ตบอร์ดกันเลยครับ รอบการหมุนแรงมากครับคุณผู้ชม มันสามารถพาผมในน้ำหนัก เก้าสิบ กิโลได้สบายเลยนะครับ แต่แค่ผมยังทรงตัวไม่เป็นสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม จะต้องทำการฝึกเล่นไปอีกเยอะเลยนะครับ แต่กำลังของมันดีมากเลยนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงโช้คก็นุ่มมากเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้น คุณผู้ชมสามารถไปกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของผมได้เลยนะครับ ผมทำไว้ให้เป็นชุดโดยคุณผู้ชมไม่ต้องไปเลือกของทีละชิ้นเลยครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ